สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการครอบครัวข่าวปากพูนนะครับพบกับผมวสันต์เต็มเปี่ยมเช่นเคยครับวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับท่านสามารถติดตามข่าวสารผ่านทางเพจ Facebook และทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของเทศบาลเมืองปากพูนเพียงพิมพ์คำว่าเทศบาลเมืองปากพูนนั่นเองแหละครับมาดูข่าวประเด็นสำคัญในรอบสัปดาห์นี้นะครับโรงเรียนวัยใสหัวใจอาสาจัดกิจกรรมจากลูกปูในกระด้งสู่วัยใสหัวใจอาสาณท่าเรือคนชายเลนหมู่ที่เก้าตำบลปากพูนภายใต้คอนเซปต์สุขสนุกสนใจและภูมิใจงานนี้มีนักเรียนวัยใสและผู้ปกครองเข้าร่วมกันอย่างคึกคักเลยแหละครับ มาดูข่าวประเด็นต่อมานะครับเทศบาลเมืองปากพูนให้การต้อนรับคณะกรรมการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับในโอกาสจัดประชุมสัญจรและศึกษาดูงานการบริหารจัดการขยะแบบครบวงจรณเทศบาลเมืองปากพูนครับ เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาณห้องประชุมป่าชายเลนนายธนาวุฒิถาวรพรามนายกเทศมนตรีเมืองปากพูนพร้อมด้วยคณะผู้บริหารปลัดเทศบาลและพนักงานเทศบาลเมืองปากพูนร่วมให้การต้อนรับคณะการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยจังหวัดนครศรีธรรมราชในโอกาสจัดประชุมสัญจรและศึกษาดูงานการบริหารจัดการขยะแบบครบวงจรณเทศบาลเมืองปากพูนนำโดยนายศรีธรรมราชแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานการประชุมโดยมีดรกนกเกตชาตินายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชนางดวงธิดาจันพุ่มอุตสาหกรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชและผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้โดยการประชุมคณะกรรมการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยในครั้งนี้เป็นการประชุมสัญจรครั้งแรกเพื่อให้คณะกรรมการได้ศึกษาเรียนรู้และแลกเปลี่ยนการบริหารจัดการขยะที่สามารถเป็นแบบอย่างให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นได้ซึ่งเทศบาลเมืองปากพูนได้มีการดำเนินการบริหารจัดการขยะโดยการติดตั้งเครื่องผลิตปุ๋ยหมักและก๊าซชีวภาพหรือว่าเครื่องวัวเทียมเพื่อรองรับการคัดแยกขยะในครัวเรือนซึ่งเป็นการกำจัดเศษผลไม้เศษอาหารที่ใช้เทคโนโลยีในการย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยทั้งยังเป็นการช่วยลดปริมาณขยะที่ถูกทิ้งโดยไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ให้มีการนำประโยชน์กลับคืนมาจากขยะอินทรีย์โดยการนำมาเป็นปุ๋ยและก๊าซชีวภาพภายหลังการประชุมนายกปูได้นำคณะเดินทางไปยังศูนย์เรียนรู้การจัดการขยะครบวงจรของเทศบาลเมืองปากพูนซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ซอยไร่ย่าลุงชัยเพื่อศึกษาเรียนรู้การบริหารจัดการขยะแต่ละประเภทเช่นการจัดการขยะเปียกจำพวกเศษอาหารด้วยนวัตกรรมคาวเทคหรือว่าเครื่องวัวเทียมนั่นเองการแปรรูปขยะถุงพลาสติกให้เป็นน้ำมันไพโอลิสการจัดการขยะรีไซเคิลประเภทขวดพลาสติกด้วยการบีบอัดนำส่งขายเป็นรายได้เข้ากองทุนชมรมผู้สูงอายุและการจัดการขยะรูปแบบอื่นๆจำพวกกิ่งไม้ใบไม้หรือวัชพืชต่างๆโดยการนำมาเข้าเครื่องย่อยสลายกลายเป็นเศษวัสดุสำหรับนำไปใช้เพื่อการเพาะปลูกต่อไป ปัจจุบันศูนย์เรียนรู้การจัดการขยะครบวงจรของเทศบาลเมืองปากพูนถือว่าเป็นที่แรกของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ให้ความสำคัญกับการจัดการขยะอย่างถูกวิธีและการนำขยะมาแปรรูปเพื่อนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้งสำหรับองค์กรหรือหน่วยงานใดสนใจมาศึกษาเรียนรู้สามารถติดต่อมาที่เทศบาลเมืองปากพูนผ่านช่องทางการติดต่อได้ทุกช่องทางเลยครับ
สามบาท รวมแล้ว หนึ่งพัน บาท แล้วผมได้มากิโลละ แปดร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย ผมไปคันละห้าตัน
ข่าวต่อมานะครับโรงเรียนวัยใสหัวใจอาสาจัดกิจกรรมโครงการจากลูกปูในกระด้งสู่วัยใสหัวใจอาสาณท่าเรือคนชายเลนหมู่ที่เก้าตำบลปากพูนภายใต้คอนเซปต์สุขสนุกสนใจและภูมิใจงานนี้เรียกได้ว่ามีทั้งนักเรียนวัยใสและผู้ปกครองและคณะผู้บริหารของเทศบาลเมืองปากพูนเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคักเลยแหละครับ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาโรงเรียนวัยใสหัวใจอาสาและกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาจัดกิจกรรมจากลูกปูในกระด้งสู่วัยใสหัวใจอาสาณท่าเรือคนชายเลนหมู่ที่เก้าตำบลปากพูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองปากพูนคุณครูและน้องๆนักเรียนวัยใสรวมถึงผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคักบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะตรงตามคอนเซปต์งานในครั้งนี้ที่ว่าสุขสนุกสนใจและภูมิใจ โดยภายในงานมีกิจกรรมการแสดงของน้องนักเรียนวัยใสชุดป่าชายเลนการแสดงร้องเล่นเต้นแดนเซอร์การโชว์ขับเพลงบอกสามภาษา
มีวิธีการสอนที่สุขใจ
และการแสดงจินตลีลามวยไทย กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อสรุปและประเมินการจัดกิจกรรมโครงการโรงเรียนวัยใสหัวใจอาสา Summer Camp ปีที่สองผ่านกิจกรรม Dinner Talk ซึ่งมีตัวแทนน้องนักเรียนวัยใสและผู้ปกครองได้สะท้อนความรู้สึกต่อการได้เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว
แล้วก็แนวคิดของคุณแม่คือว่า ก็คงจะต้องให้ลูกเรียนจนถึงจบป หก
เป็นการส่งเสริมให้มีความทรงจำระยะยาวได้ดีมาก
ได้ข้อคิดอะไรบ้างลูกการไปน้ำตกเนี่ย
ได้รู้สภาพน้ำว่าน้ำสะอาดหรือไม่สะอาดค่ะ
ได้ทั้งความรู้ความสุขความสนุก และ หนูก็ภูมิใจค่ะที่หนูจบมาจากโรงเรียนเทศบาลเมืองปากพูน
โรงเรียนไวยใสเนี่ยหนูเรียน สาขาอะไร
ศิลปะค่ะ
ศิลปะคือมีพรสวรรค์ในการวาดรูปผมก็เลยว่าเอาไปเรียนเรื่องเรื่องเรื่องทฤษฎี
โดยมีนายธนวุฒิถาวรพรามนายกเทศมนตรีเมืองปากพูนได้ร่วมเสวนาและชวนคุยในครั้งนี้ด้วย
เปิดเทอมเนี่ยเราก็จะมีเรียนพิเศษในวันเสาร์ และวันอาทิตย์
ข่าวต่อมานะครับเทศบาลเมืองปากพูนให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำขาวจังหวัดสงขลานะครับในโอกาสเข้าศึกษาดูงานด้านการขับเคลื่อนชุมชนและการบริหารจัดการขยะแบบครบวงจรณเทศบาลเมืองปากพูนครับ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา นายธนาวุฒิถาวรพราม นายกเทศมนตรีเมืองปากพูน ให้การต้อนรับคณะดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำขาว จังหวัดสงขลา นำโดยนายพันพัฒน์แดงศรีวัน และนางจุธาจันวรรณา รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำขาว พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา และพนักงานจำนวน สี่สิบห้า คน ในโอกาสเข้าศึกษาดูงานด้านการขับเคลื่อนชุมชน ผ่านองค์กรชุมชน และการบริหารจัดการขยะแบบครบวงจร ณ เทศบาลเมืองปากพูน ตามโครงการฝึกอบรม และทัศนศึกษาดูงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้กิจกรรมพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการ กลุ่มองค์กรชุมชน และบุคลากรขององค์การบริหารส่วนตำบลน้ำขาวการศึกษาดูงานในครั้งนี้ นายธนาวุฒิถาวรพราม นายกเทศมนตรีเมืองปากพูน ได้ให้เกียรติเป็นวิทยากรบรรยาย และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ประสบการณ์ด้านการขับเคลื่อนชุมชน ของเทศบาลเมืองปากพูน ที่มีการกระจายอำนาจแบบยกกำลังสอง ผ่านกระบวนการจัดตั้งสภาองค์กรชุมชน ซึ่งปัจจุบันมีจำนวนทั้งสิ้น แปด สภา และได้นำคณะไปยังศูนย์เรียนรู้การจัดการขยะครบวงจรของเทศบาลเมืองปากพูน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดการขยะแต่ละประเภทอย่างถูกวิธี เช่นการจัดการขยะอินทรีย์ หรือว่าขยะเปียกด้วยเครื่องคราวเทคหรือว่าวัวเทียม เพื่อรองรับการคัดแยกขยะจากครัวเรือน เป็นการกำจัดเศษอาหารที่ใช้เทคโนโลยีในการย่อยสลาย กลายเป็นปุ๋ยและก๊าซชีวภาพ และช่วงนายกพาพัฒนาเมืองสัปดาห์นี้นะครับ ไปดูการคิดค้นนวัตกรรม เพื่อนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการกำจัดขยะอินทรีย์หรือว่าขยะเปียกนะครับ ที่สามารถนำไปใช้ในครัวเรือนได้นะครับ เจ้าเครื่องตัวนี้มีความสามารถพิเศษยังไง และหน้าตาเป็นแบบไหนนั้น ไปติดตามกันกับช่วงนายกพาพัฒนาเมืองครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมกับผมมานาวินวิทูลพันธ์นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณพื้นที่การทำงานของพีพีกองช้างเทศบาลเมืองปากพูนนะครับวันนี้นี่ผมเห็นนายกปูแกทำอะไรชู้อยู่ครับเดี๋ยวเราไปตามแกเลยว่าแกทำอะไรนะครับผมเห็นเจอโจอยู่พักหนึ่งครับ สวัสดีครับลุงปู
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับนี่
ทำลูกวัวเทียมให้ไปอยู่กับแม่มันครับ แล้วก็ทำหมูเทียมแล้วก็ทำแพะเทียม
อุ้ยไล่สารพัดสัตว์ยังนะ
ครับ
เดี๋ยวลุงปูช่วยอธิบายให้พี่น้องฟังสักนิดได้ไหมครับว่าไอเนี้ยมันเอาไว้ทำไมเลยอะไรบันเปื้อครับ
ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำประกอบไปเห็นว่าผมใช้ทั้งขนาดสองร้อยลิตรเนี่ยสองลูกร้อยหกสิบลิตรอีกหนึ่งลูกตัวนี้จะเป็นปลายทางของขยะนะครับที่ผมเรียกมันนะว่า ลูกวัวเทียม น้องฟุกตั้งชื่อให้ว่าหมูเทียม ผมหมาถ้าหมูเทียมใจบ้านพี่น้องไทยพุทธพี่น้องมุสลิมก็เราเรียกกันว่าแพะเทียม เป็นการย่อแบบ วัวเทียมมาครับ อ่าจอเสร็จแล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ในการแปรสภาพจากเศษอาหาร เศษผักผลไม้ตามข้อมูลเนี่ยตำบลปากพูนเราตอนนี้นะครับหนึ่งครัวเรือนนี้จะผลิตเศษอาหารประมาณ สองจุดสาม กิโล ต่อวันใน สองจุดสาม กิโลเนี่ยนะครับเศษอาหารและเปลือกผักผลไม้อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็วันวันหนึ่งก็ เกือบกิโลต่อครัวเรือน อย่าลืมนะครับวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยเขาไม่รับเศษอาหารเขาไม่รับเรื่องขยะเปียกอีกแล้วนะครับตัวนี้ครับ เป็นลูกวัวเทียมก็ได้ เป็นหมูเทียมก็ได้เป็นแพะเทียมก็ได้ แต่หน้ามันมีหน้าที่คือเราเอาเศษอาหารใส่เข้าไปในนี้ครับ เราใส่จุลินทรีย์ไว้ก่อนตอนนี้ผมให้แม่ไปข้อจุลินทรีย์วันนี้ไปเอาที่ปราพรม ใส่น้ำมาแล้วค่อยๆใส่เศษอาหารลงไปก่อนครับ ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆสักหนึ่งเดือนเนี่ยพอใส่เข้าไปในนี้ครับมันจะถูกมัก ออกมาเป็นแก๊สครับรูแก๊สจะออกทางนี้ครับ แก๊สเนี่ยเราต่อออกทางนี้มาเข้าในทั้งนี้ในที่มันเกิดแก๊สเนี่ยครับมันจะเกิดแรงดันทั้งเนียนช่องลูกลูกนึ่งเปิดปากกว้างแล้วใส่น้ำมาสักประมาณแค่นี้ครับ อีกลูกนึ่งก็ มีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ แต่ว่าผมผมจอรู้แล้วก็คว่ำไว้ เผื่อมันอยู่ในน้ำพอแก๊สมาอยู่ในเนี้ย ตรงนี้เราใส่ยางใช้ใส่ยางรถยนต์ขาดไว้ผูกไว้ ใส่ยางใส่ยางรถเครื่องกับรถมอเตอร์ไซค์อันนี้เอาเอาวัสดุบานๆมาทำกันให้ใช้สปริงได้ก็ได้ เผื่อให้มันเกิดแรงกดในขณะที่แก๊สมันอยู่ในเนี้ยครับในนี้มีน้ำแก๊สจะอยู่แต่ลอยอยู่แต่ในในทั้งเนี้ยมันจะลอยขึ้นเรื่อยเรื่อยถ้าแก๊สมากเรื่อยมันก็ลอยสูงขึ้นเรื่อย ไอ้สายยางก็กดแก๊สไว้เกิดแรงดัน ตัวนี้ก็เป็นช่องทางแก๊สออกไปนำชายหุ้งต้มได้ครับ เจียวค่อยเอ้ยทำกับข้าวได้ทุกอย่างเลย วายชายในครัวเรือนก็ได้วายชายในหน่วยงานก็ได้ ไอ้เนี้ยผมทำไว้ตั้งไว้ที่โรงเรียน ที่ศูนย์เด็กเล็กที่โรงพยาบาลที่เทศบาล แล้วก็พอดี กองทุนสวัสดิการชุมชนครับ นี่วันนี้ข้อประมาณทางกองทุนให้เขาซื้อวัสดุอุปกรณ์พวกนี้มาให้ แล้วเราก็ทำไว้ให้ครอบครัวตัวอย่างที่เป็นสมาชิกกองทุนนะครับชาย สามสี่ครัวเรือนชายอันหนึ่งก็ได้ครับเร็วพอได้เกตชายเร็วนะครับในนี้มันจะเป็นน้ำมักและปุ๋ยมักชีวภาพอยู่ในนี้ครับพอเกตดันปั๊บเนี่ยครับปุ๋ยมักชีวภาพเนี่ยมันจะถูกแรงดันของเกตเนี่ยมันจะหล่นลงมาตรงนี้ครับก็จะเป็นน้ำมักชีวภาพและกากปุ๋ยมักชีวภาพเหมือนกับบัวเทียมตัวใหญ่เลยครับทุกอย่างเลยทำหน้าที่เหมือนกัน การย่อยสลาย ทุกอย่างแล้วก็ออกมาเป็นแก๊สกับน้ำปุ๋ยมักกับกากปุ๋ยมัก ใช้ในครัวเรือนได้ ไอเนียนผมทำขนาดใหญ่สองร้อยลิตรเราใช้ทั้งขนาดเล็กก็ได้ครับ ใช้สามทั้งแบบเนี้ย เดี๋ยวพาไปตั้งข้างแม่วัวเทียมก็เรียกว่าลูกวัวเทียมพาไปตั้งบ้านพี่น้องไทยพุทธเขาเรียกหมูเทียมกับหมูเทียมใครเรียกแพะเทียมกับแพะเทียมแต่ที่สำคัญมันกินเศษอาหารของเราก็เป็นนวัตกรรมหนึ่งครับ ที่ นั่งคิดนั่งทำแล้วก็ต่อยอด เพื่อให้ชายกับชุมชนนะครับในรายการนายกผ้าพัฒนาเมืองวันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูเรื่องการใช้จริงในเหมือนหลังจากเอามันไปอยู่กับแม่มันแล้วจะได้เห็นกับตัวทั้งแม่ทั้งลูกมีประโยชน์อะไรบ้างพบกันไหมครับในรายการนายกผ้าพัฒนาเมืองสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
นี่ก็เป็นนวัตกรรมหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยสามารถกำจัดและก็จัดการขยะเปียกในครัวเรือนของทุกคนได้นะครับโดยที่ไม่ต้อง เอ่อเสียเวลาพาไปที่วัวเทียมตัวใหญ่นะครับเราสามารถจัดการได้โดยหมูเทียมแพะเทียมก็เป็นนวัตกรรมหนึ่งนะครับที่ท่านนายกปูนี้ คิดค้นมาเพื่อให้พี่น้องชาวปากพูนเนี่ย สะดวกสบายขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ผมมานาวินวิทูลพันธ์ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สำหรับวันนี้
และนี่คือครอบครัวข่าวปากพูนนะครับ พบกันทุกวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ลากันด้วยการแนะนำวิธีการคัดแยกขยะ ห้า ประเภท ที่สามารถทำง่ายๆจากครัวเรือน ผมและทีมข่าวต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมา
คัดแยกขยะในครัวเรือนนะคะ ซึ่งขยะในครัวเรือนของเรานะคะ ก็จะมี ห้า ประเภทค่ะ มีอะไรบ้างคะพี่อาทิตย์
หนึ่งนะครับคือเป็นขยะอินทรีย์นะครับหรือขยะเปียกนะครับสองขยะรีไซเคิลนะครับสามขยะอันตรายสี่นะครับขยะติดเชื้อและก็ห้าขยะทั่วไปครับโดยขยะอินทรีย์นะครับได้แก่นะครับ เศษอาหารนะครับเปลือกผักผลไม้นะครับขยะอินทรีย์นะครับเราจะมีวิธีการกำจัดได้โดยก็คือถ้าบ้านท่านนะครับมีพื้นที่ในการฝังกลบนะครับท่านก็สามารถขุดหลุมฝังกลบได้หรือว่าใช้ถังขยะเปียกลดโลกร้อนได้นะครับหากบ้านท่านนะครับไม่มีพื้นที่ในการฝังกลบนะครับท่านสามารถเก็บใส่ถังไว้นะครับและรวบรวมนะครับนำส่งศูนย์การเรียนรู้จัดการบริหารขยะครบวงจรหมู่ที่ห้าได้นะครับต่อไปเป็นขยะรีไซเคิลนะครับขยะรีไซเคิลได้แก่ได้บ้างครับน้องเพชร
ขวดน้ำพลาสติกค่ะ แล้วก็ขวดน้ำกระป๋องนะคะ ขวดแก้วค่ะ
ขยะประเภทนี้นะครับท่านสามารถเก็บรวบรวมไว้ที่บ้านของท่านเองและก็สามารถนำไปจำหน่ายเองได้นะครับหากท่านประสงค์ที่จะคัดแยกและก็ให้เทศบาลเมืองปากพูนไปจัดเก็บให้ก็ได้นะครับเครื่องนี้เราจะใช้ในการอัดขวดประเภทนี้นะครับได้ทุกขวดแต่ว่าส่วนมากเราจะอัดขวดที่มีการสกรีนเพราะว่าขวดที่มีการสกรีนนะครับเราจะนำไปขายได้ไม่คุ้มกับราคานะครับเราจะสามารถอัดและก็นำส่งเป็นขยะ อาร์ ดี เอฟ ได้ดีกว่านะครับ อ่าต่อไปนะครับ
ขยะอันตรายค่ะ ขวดสเปรย์นะคะ แล้วก็
แบตเตอรี่นะครับ
รถ รถนะคะ แล้วก็ ถ่านไฟฉายนะคะ ซึ่งถ่านไฟฉายนะคะ เราก็จะมีการเก็บนะคะ ก็คือต้องใส่ขวดพลาสติกแห้งนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ เพื่อป้องกันการรั่วไหลของสารเคมีนะคะ
สำหรับขยะอันตรายนะครับ วิธีการจัดการของเราก็คือ แยกใส่ถังหรือว่ากล่องไว้นะครับต่างหากนะครับ ไม่ใส่รวมกับขยะทั่วไปนะครับ เพราะอาจจะเกิดการปนเปื้อนของสารพิษได้นะครับ โดยนะครับเทศบาลเมืองปากพูนนะครับ จะดำเนินการจัดเก็บให้และเทศบาลเมืองปากพูนจะนำส่งอบจนะครับ ปีละสองครั้งนะครับ เพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีอีกครั้งหนึ่งนะครับ กรณีที่ท่านมีขยะอันตรายในครัวเรือนเยอะนะครับ โดยไม่สามารถแยกเก็บไว้ได้ ท่านสามารถนำส่งเทศบาลเมืองปากพูนและก็โรงพยาบาลเทศบาลเมืองปากพูนทั้งสองแห่งได้ก่อนกำหนดได้ครับผมต่อไปนะครับ
เป็น
เป็นขยะติดเชื้อ ขยะติดเชื้อนะครับ เราต้องใส่ถุงมือก่อนนะครับ ในการจัดเก็บเพื่อป้องกันการปนเปื้อน หรือเชื้อที่เกิดจากสารคัดหลั่งของผู้ป่วย หรือว่า เกิดจาก สารอื่นๆที่เราไม่พึงประสงค์นะครับ
หลอดฉีดยานะคะ หรือว่าเข็มฉีดยาที่ใช้ใช้แล้วนะคะ แล้วก็สำลีที่ใช้แล้วนะคะ แล้วก็หน้ากากอนามัยค่ะ ถ้าเข็มฉีดยานะคะ เราต้องเก็บโดยการเก็บใส่ในภาชนะที่มีความเหนียวและก็ความแข็งนะคะ เพื่อป้องกันการทะลุของเข็มนะคะ ซึ่งหากบ้านไหนไม่มีขวดพลาสติกแบบนี้นะคะ เราสามารถใส่ขวดที่มีในครัวเรือนของเราได้นะคะ ซึ่งเป็นขวดทั่วไปที่มีความเหนียวและความแข็งนะคะ เมื่อใส่แล้วก็นำมาใส่ในถุงแดงนะคะ จากนั้นเราก็มัดปะถุงให้สนิทนะคะ
หลังจากที่เรามัดปากถุงสนิทแล้วนะครับ
แล้วก็นำมา
ขยะประเภทนี้นะครับ ต้องไม่เกินเจ็ดวันนะครับ ก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลเทศบาลเมืองปากพูนทั้งสองฝั่งนะครับ
แล้วก็เมื่อมัดเสร็จแล้วนะคะ เรานำมาใส่ถุงแดงอีกชั้นนึงคะ เพื่อนำส่งโรงพยาบาลเมืองปากพูน ทั้งสองแห่งนะคะ
สำหรับขยะติดเชื้อนะครับ เราต้องหลังจากที่เราจับขยะติดเชื้อแล้วถุงมือเราต้องถอดแล้วก็ใส่ถุงแดงด้วยนะครับ
ขยะติดเชื้อนะคะ ก็จะมีชาวบ้านเขาจะมาทิ้งขยะติดเชื้อที่เรานะคะ มีผู้ป่วยเบาหวานที่ต้องฉีดยา เราก็จะให้กระปุกยาเข้าไปแล้วให้เขาเนี่ยทิ้งเข็มที่ใช้ฉีดยา เราก็สอนเขาไปแล้วนะคะว่าในหนึ่งกระปุกเนี่ยเขาจะทิ้งเข็มได้ไม่เกินสามในสี่ของกระปุกนะคะ แล้วเขาก็จะมาฝากเราทิ้ง พอมาถึงที่เราเนี่ยเขามาทิ้งขยะติดเชื้อ เช่นพวกถุงน้ำยาล้างไตนะคะ เขาก็จะใส่ถุงแดงมา มาถึงก็เขาก็จะมาแจ้งเรา เขาเอาขยะติดเชื้อมาทิ้งนะ เราก็จะให้เขาน่ะเอาไปทิ้งที่โรงขยะติดเชื้อของเรานะคะ หรือว่าขยะติดเชื้อของเราเองเนี่ย เราก็จะมีการแยกขยะอย่างเช่น ในถังนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเอาไปทิ้งเนี่ยเราก็ต้องแยกว่าถ้าเกิดว่ามีพวกผ้าก๊อซหรือสำลี ที่อยู่ในนี้เนี่ยเราก็จะต้องเทน้ำทิ้งก่อนแล้วก็รวบถุงขยะติดเชื้อเนี้ยผูกแล้วตั้งเอาไว้ก่อนตั้งไว้ที่โรงขยะติดเชื้อเราจะกำจัดน้ำขยะติดเชื้อที่โรงกำจัดขยะติดเชื้อขยะติดเชื้อที่เป็นขยะแห้งเราก็จะเอาไปรวบรวมกันที่โรงขยะติดเชื้อของเรานะคะแล้วก็จะมีโรงพยาบาลมหาราชจะจัดรถที่จะมารับขยะติดเชื้อนี้ไปกำจัดต่อไป
ต่อไปนะครับขยะประเภทที่ห้าก็คือขยะทั่วไปนะครับขยะทั่วไปก็คือได้ได้แก่ถุงพลาสติก นะครับถุงพลาสติก
ถุงพลาสติกนะคะ
เศษกระดาษนะครับ เปลือกลูกอม ซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับขยะประเภทนี้นะครับเราให้ท่านนะครับ แยกใส่ถุงไว้ใส่ถุงดำไว้นะครับแล้วก็รอการเก็บผลจากเทศบาลเมืองปากพูนนะครับสำหรับนะครับถุงพลาสติกถุงพลาสติกนะครับเราให้ท่านแยกไว้ต่างหากนะครับโดยแยกใส่ถุงถุงใสนะครับแล้วก็แยกอัดไว้อัดไว้อัดให้แน่นแล้วก็ผูกปากถุงไว้นะครับอันนี้นะครับเราจะนำมาทำเป็น เชื้อเพลิงนะครับหรือว่านำส่งเป็นขยะ อาร์ ดี เอฟ ได้นะครับ
ซึ่งขยะทั่วไปเราก็จะนำใส่ในถุงดำนะคะ
ประเภทกิ่งไม้นะครับที่มีความหนานะครับไม่เกินห้านิ้วเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับไม่เกินห้านิ้วสามารถนำส่งได้ณศูนย์การเรียนรู้บริหารจัดการขยะครบวงจรได้นะครับ ขนาดนี้นะครับก็สามารถนำส่งได้เตียงเฟอร์นิเจอร์ที่เก่าหรือชำรุดแล้วนะครับที่มีขนาดใหญ่พวกอิฐหินดินทรายนะครับขยะประเภทนี้นะครับท่านสามารถติดต่อเทศบาลเมืองปากพูนนะครับเพื่อรอการกำจัดโดยมีค่าธรรมเนียมรายครั้งด้วยนะครับเทศบาลเมืองปากพูนนะครับประสงค์ที่จะให้เราได้รู้จากวิธีการคัดแยกขยะทั้งห้าประเภทนี้นะครับทางเทศบาลเมืองปากพูนนะครับอยากจะให้ประชาชนทุกท่านนะครับร่วมมือกันนะครับในการคัดแยกขยะแต่ละประเภทให้ถูกหลักวิธีนะครับเราจะใช้ประโยชน์ในการจัดการขยะทุกประเภทได้อย่างสมบูรณ์และก็มากที่สุดครับผม
การจัดการขยะ ถือเป็นหน้าที่ของทุกคนที่ต้องร่วมมือกัน แนวทางหนึ่งที่ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานี้ด้วยตัวเอง คือการแยกขยะก่อนทิ้ง